รถครอบครัว เอส ยู วี อเนกประสงค์ สายลุยต้องห้ามพลาดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่เต็นท์รถมือสองศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้านะคะ วันนี้นะคะเมย์ก็จะมาแนะนำรถครอบครัวอเนกประสงค์นะคะ คันนี้เลยค่ะ Ford Everest สองจุดศูนย์ Trend นะคะ คันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบเก้า ค่ะป้ายแดงนะคะ ออกห้างมาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ว่าที่นี่นะคะ ขายเพียง เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันเลยนะคะ ว่าคันนี้นะคะเขาให้ออปชั่นอะไรเรามาบ้างค่ะ ตามเมย์มาเลย คันนี้นะคะแต่งมานะคะ สปอร์ตมากๆเลยนะคะ ไฟหน้านะคะแบบฮาโลเจนนะคะ คันนี้นะคะเขาให้ไฟในโคมแบบโปรเจคเตอร์มาด้วยค่ะ ด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ล้อแม็กนะคะ อัลลอยนะคะ จากที่ศูนย์เลยนะคะ แม็กแท้นะคะ ขอบยางอยู่ที่ สิบเจ็ด ค่ะ แก้มด้านข้างนะคะ แต่งมานะคะ แต่งโครเมียมมานะคะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ สีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยค่ะ มือจับประตูนะคะ สีเดียวกับตัวรถค่ะ ด้านข้างนะคะ เขาก็จะมีบันไดข้างมาให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเมย์จะพามาชมด้านหลังกันต่อค่ะ ด้านหลังนะคะ คันนี้นะคะ เซ็นเซอร์นะคะ จะมีเซ็นเซอร์ระยะถอยหลังนะคะ สี่จุดด้วยกันนะคะ พร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะคะ และไฟเบรกดวงที่สามค่ะ เดี๋ยวเรามาชมภายในด้านหลังกันนะคะ ว่ากว้างขวางขนาดไหนค่ะ อันนี้นะคะสามารถพับเบาะลงไปได้อีกนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการใส่ของเพิ่มเติมนะคะ ก็ถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวถัดไปนะคะ เดี๋ยวเมย์จะพาไปชมภายในตัวรถกันค่ะ ตามเมย์ไปเลยนะคะเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังแท้จากศูนย์เลยนะคะ ภายในนะคะ กว้างขวางนะคะ
เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ รถคันนี้นะคะไม่มีอุบัติเหตุชนหนักจมน้ำหรือว่าพลิกคว่ำหรือว่าตัดต่อแน่นอนเลยนะคะ ทางเรานะคะมีใบ certificate นะคะ การันตีจากบริษัทวันทูคานะคะ ว่ารถคันนี้นะคะไม่ได้โดนอุบัติเหตุหนักมามอบให้กับลูกค้านะคะ ก่อนส่งมอบรถด้วยค่ะ ลูกค้าไว้ใจเต็นท์เราได้เลยนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ จากที่ได้ชมรถคันนี้นะคะ ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Ford Everest สองจุดศูนย์ คันนี้นะคะ คันนี้นะคะบอกว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ไมล์วิ่งมานะคะ สี่หมื่นสี่พัน นิดๆเองนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ ราคาคันนี้นะคะ ก็ถือว่าไม่แพงเลยนะคะ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และตอนนี้นะคะที่ศูนย์ของเราก็ยังมีโปรโมชั่นให้ลูกค้าเลือกอีกมากมายเลยนะคะ ลูกค้านะคะสามารถออกรถนะคะ โดยไม่ใช้เงินสักบาทเลยนะคะ ดอกเบี้ยนะคะ ได้ถูกสุด หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ จัดไฟแนนซ์นะคะ หนึ่งวันรู้ผลรับรถทันทีเลยนะคะ ลูกค้าถ้าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจรถรุ่นนี้อยู่นะคะ ก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นกันมาได้นะคะ ที่เบอร์ด้านล่างค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เมย์ก็ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกับเมย์ได้ใหม่นะคะ ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ